เออ
มีแค่มีแค่คุณบอลคนเดียวที่ถอนนะ
คุณคุณวินนี่เขาบอกคุณวินนี่กระดิกเท้ารอแล้ว กระดิกเท้ารอแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย
ผมขอโทษ
กัดฟันอยู่ตอนนี้กัดฟันอยู่
ผมขอโทษผมหาหน้ากากกันแก๊สที่ถูกใจไม่ได้ เลือกเลือกหน้ากากอยู่เอาอันไหนดีนะ
เอาหน้ากากกันแก๊สมันเลือกได้ด้วยเหรอครับ
เลือกได้เลือกได้
เลือกหน้าตาได้
เพิ่งรู้
หน้ากากเก้าศูนย์เนี่ย the best
ป่ะ
Let's go
เดี๋ยวผมไปเบสสิบสองให้
จับเป็นเท่านั้น
ตอนนี้ครับ
อย่าลืมนะว่าอย่าปาแก๊สเยอะสำคัญมากตรงนี้ การแก๊สแก๊สเยอะไปเนี่ยตัวเลยคุณ
ไม่ใช่จับเป็นเท่าที่ได้นะนี่คือจับเป็นโอลี่เลย
มี suspect อยู่ตรงคอมเลดด้วยกำลังแฟนไป อ่ะฝากเลยฝากเลยปัดเลย
ไม่ชินเลยใส่ใส่โรเล็กไม่ชินเลย
เป็นไงเราเจอ taser เข้าไป
ครับคุณต้าไปกันเอ๊ะคนหอทานไม่อยู่เนาะรอบนี้โอเคไปกัน
โอเค
ผมกำลังขึ้น rooftop นะ
ผมขึ้น rooftop อยู่ข้างหลังครับ
ข้างล่างเวทแล้วให้ผมไปขวาได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไอ
เอาไปเลยสแปดเอาไปเลย
เอาเลยนะ sorry
พีระมิดเราเข้าข้างบนเลยใช่ปะ
ยับยับยับ
ทีมล่างมีมีซีซาออซีซาออมินี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนติดแล้ววะติดฝากด้วยครับคุณน้อยนี้
ผมลบผมลบไอเวนนี่ให้
อ๋อโอเคข้างบนกี่คนแล้วเนี่ย
ก็กำลังลงไปทางออกเข้า reception
ข้างบนโอเคมีสี่คน เดี๋ยวไปช่วยด้านล่างแล้วกัน
ล็อกล็อกล็อก
ผมมีผมมี shotgun breaching shotgun
เอาเลยเอาเลย
ซาไปเลยโอเคซาลบ
ไปไปไป
ประตูล็อก
มีใครถึงตรงโซน reception ยัง
ยังครับ
มีท้าปิดก่อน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 ผมมี mirror
ล็อกปะเนี่ยไปแล้ว
ผมมีหาล็อกยัง
ยัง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 
ยัง
ส่วนประตูซ้ายเว้ยอ่ามันล็อก
มีมีมีไอไอคนนึงทางขวา
ฝากด้วยฝากด้วยที่เหลือ
ขวาเปิดนะขวาก็เปิด
ลบคนนึงลบคนนึงคุณใครคุณตามมาช่วยหน่อย
ดึงดึงมาได้ปะดึงมาได้ปะขวามือมันเปิด
ขวาเปิดนะขวาก็เปิด
ลบคนนึงลบคนนึง
ดึงดึงนะผมดึงนะ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ผมมี mirror ผมมี mirror
บิดดิ้งอีกแล้ว
เอาฉีกก็ถีบ
เฮ้ยมันวิ่งออกซ้ายไปนะมันวิ่งออกซ้ายไป
ผมผมขอได้ยอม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 คอยคอยลบผมลบติดปืนเลย
คุณต้าระวังนะตรงนั้นจะไม่เคลียร์นะมีตัวยิงอยู่
จังหวะพอมิเลอร์เท้าผมง้างไปแล้ว
ห้องห้องที่ห้องอื่นห้องอื่น
แก๊สแก๊สแก๊สไอ้นี่ห้องน้ำหลบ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 
เจ็ดมีมีห้องน้ำระวังนะ
ห้องน้ำแกห้องน้ำไปแล้ว
ผมมีแฟลชนะใครจะให้ผมแฟลชบอกได้
ไม่แต่ผู้หญิงไม่แต่ผู้หญิงไม่แต่ผู้หญิง
ตรง
เดี๋ยวห้องไหนเดี๋ยวห้องไหน
ตรงนั้นมีนะคุณมินิฮะ
ได้ได้ได้
ห้องลูกมือ
เรียนว่าประมาณห้องนั้นแหละใช่ห้องนั้นแหละ
โอเคบิเล่โอเค
ผมแฟลชให้ผมแฟลชให้แฟลชแล้ว
หยุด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 
เฮ้ยมันจมแบบมันจมแบบมันจะฟัง ลงแล้วลงแล้ว
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ปืนปืนปืน
ปืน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 อยู่ไหนปืนอยู่ไหน
report เพื่อนด้วย report เพื่อนด้วย
report เพื่อนเก็บปืนเพื่อนแล้วก็ผมกำลังเช็ค civilian ฝากคนไปเช็ค outside ไปดูไอ้พวก homeless อีกคนนึงหน่อยว่ามีไหม
กำลังออกไปครับด้านหน้า
กูจะเดินเข้าประตูอยู่แล้ว กูจะรอดอยู่แล้ว
สวยงาม
ไม่สวยครับผมแตก
ปืนเออปืนปืนอ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะกูสองรอบเลยวะเนี่ย
ปัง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 
ไม่เลยไม่ได้เล่นนานไงเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ใช่หรอก
ผมไม่ได้เล่นนานไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นนานเลยแต่ว่าผมแบบผมดวงซวยมากผมเดินเข้าประตูแล้วแบบตูดผมมันโผล่เว้ยเพราะผมติดเพื่อนสองรอบแล้วอ่ะ
โดนยิงสองรอบ
แม่งเอ้ยกรีด
เย้